สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆ คนค่ะ มาดูเห็ดจ้า มาดูเห็ด นี่จ้า เห็ดสวยๆ เห็นไหมคะ เห็ดสวยๆ จ้า เห็ดที่เฮาเก็บมาน่ะค่ะ เห็ดที่เฮาเก็บมา เบิ่งเด้อจ้าเด้อ งามงามจ้า เห็นบ่ อันนี้เฮาแช่แข็งไว้ละเด้อจ้าเด้อนี่ เก็บมาแล้วเฮาเฮ็ดความสะอาดเรียบร้อย เฮาแช่แข็งมาแล้วเฮาก็เอามาไว้ เวลาเฮาจะกินน่ะจ้ะ เวลาเฮาจะกิน เฮาก็จะเอามาแช่น้ำ หรือว่าเฮาก็จะเอามาวางไว้ให้มันละลายเนาะจ้ะเนาะ และเฮาก็สิเอาไปแกงจ้ะ งามบ่จ้า สวยๆ งามๆ เห็นบ่จ้า เห็ดที่เฮาเก็บมาสดๆ เฮายังบ่ทันได้ล้าง เฮาแค่ปัดๆ เฮ็ดความสะอาดเสร็จ เฮาก็เอาไปเข้าตู้แข็ง มันก็ออกมาน่าฮักจั่งซี้คือเก่าจ้า อยากกิน อยากกิน งามจ้า จ้า ขอบคุณนะคะ อยากกินก็มาแบ่งได้นะคะ แบ่งให้จ้า สนใจดอกไหนเลือกได้นะคะ สวยๆ งามๆ จ้า สวยๆ งามๆ ตุมุติมิจ้า ตุมุติมิทั้งนั้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหม นี่จ้ะ ดอกกะสิบ่เสียทรงเลยจ้ะ เวลาเฮาออกจากช่องแข็งมา เฮาสิเอามาเฮ็ดกิน เฮาเห็นแล้วเฮาก็ยังงามคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ก็มีความสุขในการกินไปนะคะ น่ารักจัง เห็ดจ้า เห็ดน่ารักนะคะ เห็ดน่ารักจ้า เห็นบ่จ้ะ มีแต่งามๆ จ้า มีแต่งามๆ จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูเห็ดมาชมเห็ดด้วยกันนะคะ เห็นไหมคะ เห็ดสวยๆ ขาอวบๆ จ้า ขาอวบๆ เห็นไหมคะ ขาก็เหมือนไอ้คนเก็บเลยเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่จ้ะ งามงามสะออนจ้ะ เวลาเฮาสิเอามากินน่ะจ้ะ เฮาก็เห็นบ่จ้ะ เฮาก็สะออนคือเก่าน่ะจ้ะ เบิ่งแหน่พู้นน่ะ โอ้ย สะออนน่ะจ้ะ ก็เลยอยากเอามาอวดมาให้กันเบิ่งน่ะจ้ะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนำน่ะจ้ะ มันสะออน เห็นยามใดก็สะออนเนาะจ้ะเนาะ เห็ดเนาะ พู้นน่ะ โอ้ย มันบ่นั่นเด้อจ้า มันบ่ได้อันเสียรสชาติอิหยังจ้า เคยกินหลายครั้งแล้วจ้ะ เก็บไว้ข้ามปี กินข้ามปีเลยจ้ะ อันนี้น่ะ ได้งามสบายคือเก่าจ้ะ เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่จ้ะ งามจ้ะ งาม สะออนมันงามน่ะจ้ะ เฮาสิเฮ็ดกินแล้วเฮาก็เอาออกมาไว้เด้อจ้าเด้อ คันเฮาบ่เฮ็ดกินเฮาอย่าเอามันออกมาเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่ เห็นไหมจ๊ะ สวยงามจ้ะ สวยงาม อุ้ย สะออนจ้ะ ทำไมมันสวยมันงามจังซี้ มันสวยมันงาม สะออนหลายจ้ะ สะออนหลายจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า ไผอยากได้มาแบ่งเอาเด้อจ้าเด้อ มาแบ่งเอา แบ่งให้กันกินเนาะค่ะเนาะ จ้ะ งามมากจ้ะ งามอีหลีจ้า งามงาม สะออนเลยค่ะ สะออนเลยค่ะ ไผอยากได้เฮาก็ให้เด้อจ้าเด้อ มาขอเอาแบ่งเอาได้จ้า เฮาบ่แพงดอกจ้า มันหลาย สะออนจ้า จ้า สะออนคือกัน เบิ่งดูนะจ้า เบเบ้ เบเบ้เห็ดจ้า เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยๆ เลยค่ะ สวยมาก งามมากนะคะ นี่ล่ะจ้า เฮาเอาเห็ดที่เฮาแช่แข็งมาให้เบิ่งว่า มันเป็นจั่งใดหลังจากที่เฮาเฮ็ดความสะอาดแล้ว ยังมีอีกเยอะเลยค่ะ มาเลยจ้า มาเลยจ้า เฮาเอามาให้เบิ่งว่า มันงามจ้ะ จ้า ไปเก็บด้วยกันได้นะคะ ไผอยากไปเก็บก็ไปเด้อจ้าเด้อ จะพาไป นี่จ้ะ เห็นบ่ สวยงาม เร็วๆ หน่อย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมิตรไทยสกอตนะคะ อุ้ย ขอบคุณกุ้งเกตกมล ให้ตัวการ์ตูนเรามา ว่าอย่างเงี้ยเนาะ เห็นไหมคะ น่ารักเหมือนเห็ดเลยละจ้า โอ้ย ตกใจหรือดีใจคะ ไปวังๆ ไปวังๆ น่ารักมากนะคะ อุ้ย เบิ่งจ้า เบิ่ง จ้ะ สะออนจ้า สะออน สะออนดอกเห็ดเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้า สะออนนำกันบ่จ้า เลิฟจ้า ขอบคุณนะคะ น่ารักเหมือนเห็ดเลย จ้า น่ารักเหมือนเห็ดเลยนะคะ น่ารักเหมือนเห็ดจ้า ตัวการ์ตูนก็น่ารักเหมือนเห็ดนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ จ้า เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ น่ารัก คนให้ จ้า คนให้ก็น่ารัก คนรับก็น่าฮักเด้อจ้าเด้อ คนรับก็น่าฮักจ้า เห็ดเฮาก็น่าฮักเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่จ้า เห็นบ่ มาเอาเด้อจ้า มาเอาเด้อ ฝรั่งฝั่งโขงบ่แพงจ้า อย่างฝรั่งฝั่งโขงบ่แพงเด้อจ้าเด้อ ฝรั่งฝั่งโขงแบ่งให้พี่ให้น้องกินได้ทุกผู้ทุกคนจ้า มาแต่มาเอาอยู่บ้านเด้อจ้าเด้อ ฝรั่งฝั่งโขงบ่นำส่งเด้อจ้าเด้อ ฝรั่งฝั่งโขงบ่มีรถจ้า เห็นบ่จ้า แกงแซ่บคือเก่านะคะ รสชาติคือเก่าจ้า เห็ดสวยๆ นะคะจ้า สวยๆ ค่ะ เห็ดกับการ์ตูนน่ารักจังเลย น่ารักค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> สวัสดีจ้าน้องกุ้งค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ จ้า สวัสดีทุกคนนะคะ เห็นบ่จ้า เห็ด เห็ด เห็ดจ้า เห็นแล้วก็สะออน เห็นแล้วก็งาม เห็นแล้วก็บ่อยากวางเนาะจ้าเนาะ <laughs> เห็ดจ้า เห็ด สวัสดีค่ะ ฝรั่งฝั่งโขง จ้า สวัสดีฝรั่งฝั่งโขงนะคะ จ้า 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 มาค่ะ มาค่ะ สวัสดีค่ะพี่นัท สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะคะ เห็นไหมคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง นี่จ้า มาแบ่งเห็ดนะคะ มาแบ่งเอาเห็ดไปกินนะคะ ขาเหมือนกับคนจับคนถ่ายเลยนะคะ ขาเหมือนกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ ขาใหญ่ๆ อวบๆ แต่ว่าสวยอร่อยนะคะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องจ๋า มาเอานะคะ มาเอานะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกผู้ทุกคน ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ที่มอบให้กันมา ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้ก็แค่เอาเห็ดในตู้แข็งมาอวดพ่อแม่พี่น้อง ให้ดูให้ชมทุกผู้ทุกคนนะคะ รักๆ เลิฟๆ กันนะคะ ทุกผู้ทุกคนค่ะ ไปแล้วนะคะ วันหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ วันนี้น้ำย่อยน้ำจิ้มนะจ๊ะ เล็กๆ น้อยๆ ค่ะ บ๊ายบาย